คือสิ่งที่คณะกรรมการดูจะมี 3 ด้านหลักๆ ด้านแรกคือเรื่องเศรษฐกิจ การขยายตัวของเศรษฐกิจ เรื่องอัตราเงินเฟ้อเป็นปัจจัยที่ 2 แล้วก็ปัจจัยที่ 3 คือเรื่องเสถียรภาพทางการเงินของระบบโดยรวม ก็เป็นการชั่งน้ำหนักระหว่าง 3 เป้าหมายนี้ ถ้ามองณปัจจุบันและณจุดนี้ อย่างที่ผมเรียนตอนนี้เศรษฐกิจกำลังเพิ่งเข้าสู่ช่วงแรกของการฟื้นตัว เงินเฟ้อถึงแม้จะเพิ่มขึ้นเป็นการเพิ่มขึ้นจากสินค้าบางประเภท มันไม่ได้เป็นการ ขึ้นราคาแบบยกแผงทั่วไปหมดแต่เสถียรภาพการเงินอย่างที่ผมเรียนถึงแม้มันมีหนี้สูงเนี่ยก็มีมาตรการทางการเงินที่ทั้งธปท.ออกมาพอสมควรช่วยดูแลอยู่บ้าง ก็โดยรวมคณะกรรมการก็เลยชั่งน้ำหนักไปให้กับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในช่วงนี้นะฮะก็เป็นเหตุผลที่ได้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้แล้วก็น่าจะคงไปอีกสักพักหนึ่งรอดูความชัดเจนของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในปีนี้ก่อนนะครับ มาถึงเรื่องเงินเฟ้อ การที่เพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อส่วนใหญ่มันเป็นปัจจัยเฉพาะจุด เช่นจากตลาดพลังงานโลก ซึ่งเราก็ควบคุมไม่ได้ ตัวอย่างที่สหรัฐอเมริกาช่วงต้นๆนะมีความต้องการที่จะเช่ารถมหาศาลจากที่เศรษฐกิจเปิดใหม่ รถไม่พอ ก็ราคาเช่ารถเพิ่มขึ้นทำให้ตัวเงินเฟ้อสูงขึ้นมาก มันก็เป็นเฉพาะจุดเฉพาะจุดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือว่านโยบายการเงินโดยทั่วไปมันเป็นอะไรที่กระทบเศรษฐกิจในวงกว้าง เราจะดูลักษณะแนวโน้มระยะปานกลางของเงินเฟ้อมากกว่า ว่ามันเพิ่มขึ้นแบบยั่งยืนแล้วก็เพิ่มขึ้นแบบในวงกว้างหรือเปล่า ณ ตอนนี้คิดว่าไม่เป็นความยืดหยุ่นที่กรอบนโยบายการเงินที่เราใช้ในปัจจุบัน สามารถทำให้คณะกรรมการมองทะลุความผันผวนของการ เพิ่มขึ้นราคาบางประเภทได้ เพื่อให้น้ำหนักกับสิ่งที่เราคิดว่าตอนนี้สำคัญกว่าก็คือการฟื้นตัวของระบบเศรษฐกิจ นิยามของเงินเฟ้อจริงๆคือเป็นคล้ายๆ ทุกอย่าง ปรับราคาขึ้นหมด ที่จริงแล้วโดยเปรียบเทียบอะไม่ได้มีอะไรแพงขึ้นเช่นหมูหรือว่าผักราคาก็ยังเท่ากันโดยเปรียบเทียบนะแต่ว่าทุกอย่างเพิ่มขึ้นหมดอย่างเงี้ยค่าจ้างก็เพิ่มขึ้นด้วย มันก็คือแค่เหมือนหน่วยวัดมันมีการเปลี่ยนหน่วยวัดจาก 10 เพิ่มอีกศูนย์หนึ่งอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะอันนั้นเป็นเงินเฟ้อในนิยามแบบทฤษฎีมากใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงราคาสินค้าบางประเภทแพงขึ้นแล้วประชาชนที่ใช้สอยสินค้านั้นก็จะมีปัญหา ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลก็มีนโยบายพยายามจะออกมาช่วยเหลือนะเรื่องทั้งกองทุนน้ำมันนี่มีบทบาทเยอะมากเรื่องของมาตรการเยียวยาเช่นคนละครึ่งพวกนี้นะฮะก็จะช่วยบรรเทาตรงนั้นไป ถึงแม้โดยรวมตัวเลขมันไม่ได้สูงมากใน 2-3% แต่ว่ามันเป็นภาระจริงๆในแง่ของสินค้าบางประเภทที่เกิดขึ้นต่อประชาชน แล้วก็โดยเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้น้อย จะเห็นว่าความแตกต่างของตะกร้าการบริโภคกลุ่มครัวเรือนที่มีรายได้น้อยจะใช้จ่ายประมาณ 45% ของการใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยกับอาหารสดและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ครัวเรือนรายได้สูงแค่ 25% ก็เกือบเท่าตัวนะฮะ นี่คือแค่รายจ่าย อันที่2เทียบรายจ่ายกับรายได้ครัวเรือนเขาก็ มีรายได้ต่ำกว่าอยู่แล้วงั้นสัดส่วนของสิ่งที่ต้องจ่ายเทียบกับรายได้ก็ยิ่งสูงขึ้น อันที่3รายได้เขาเองในแง่ของอย่างที่ผมเรียนตอนนี้เราเพิ่งเริ่มฟื้นตัวของเศรษฐกิจกลุ่มที่เปราะบางก็เป็นกลุ่มที่รายได้น้อยทำอาชีพอาจจะเป็นลูกจ้างภาคบริการก็คือรายได้เขายังไม่ได้ฟื้นตัวมันเหมือนเป็น2เด้งของความยากลำบากจริงๆบางภาคก็มีหนี้สินอยู่ด้วยที่ค่อนข้างสูงมันอาจจะเป็น3ต่อเลยก็ได้ทั้งแง่เงินเฟ้อที่มีความแตกต่างกันระหว่างคนไม่เหมือนกันทั้งรายได้ที่มีความแตกต่างกันระหว่างครัวเรือนรายได้สูงแต่ละกลุ่มอาชีพแล้วก็มีทั้งแง่ของหนี้สินที่ก็แต่ละกลุ่มก็มีความไม่เหมือนกันคณะกรรมการให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เยอะมากอย่างที่เราเรียนเรากำหนดนโยบายให้กับประเทศทั้งหมดพยายามช่วยผ่านกันให้คนมีงานทำให้รายได้ฟื้นตัว คิดว่าน่าจะดีที่สุดคือถ้าเป็นอย่างที่ว่าเป็นราคาแพงขึ้น จากการผลิตในบาง sector ที่ผลิตไม่ได้ <laughs> ธปท.ไม่สามารถไปเพิ่มผลผลิตตัวนั้นได้แต่มันมีความแตกต่างเช่นยกตัวอย่างเนื้อหมูหรือว่าถ้าเป็นสินค้าที่มีการค้าขายระหว่างประเทศอ่ะมันก็มีความสามารถที่จะทดแทนได้จากการนำเข้าแต่ น้ำมัน ยากหน่อย <laughs> เราขี่มอเตอร์ไซค์เราขับรถยนต์มันไม่มีทางเลือกอื่นเท่าไหร่นักเราก็ไม่สามารถผลิตเองได้มากนักที่จะมาทดแทนพลังงานที่ต้องนำเข้าจากข้างนอก ผมก็อยากจะตอกย้ำนิดนึงคืออยากให้มอง จากข้างนอกมาข้างในเทียบประเทศไทยกับประเทศอื่นเรามีกลไกกองทุนน้ำมันก็คือรัฐบาลตรึงราคาน้ำมันของพวกเราเนี่ยไว้ในระดับ เช่นดีเซลก็ไม่เกิน30 บาทต่างประเทศเขาไม่มีนะฮะหลายๆประเทศไม่มีกองทุนน้ำมันถ้าจะเทียบตัวเลขยกตัวอย่างอัตราเงินเฟ้อของหมวดพลังงานในสหรัฐเมื่อปีที่แล้วเพิ่มขึ้นประมาณ 50% ของประเทศไทยเพิ่มขึ้นประมาณ 20% คือมันเพิ่มขึ้นจริง 20% เยอะแต่ มันถูกรองรับด้วยกองทุนน้ำมันไปพอสมควร ซึ่งมันก็ไม่ง่ายเพราะเป็นภาระ ภาครัฐมันไม่ใช่ของฟรี <laughs> ก็ทำได้ถึงขั้นหนึ่งครับเพราะว่ามันเป็นความยากลำบากว่าแล้วเราจะมีทรัพยากรจำกัดเราจะช่วยกลุ่มไหนช่วยยังไงเราต้องมีความร่วมมือกับหลายๆองค์กรในการที่จะดูแลเรื่องนี้ครับ ตัวอย่างเรื่องหนี้ก็เป็นภาระสำคัญคือของประชาชนเหมือนกันคือประชาชนมีเรื่องของ ค่าใช้จ่ายซื้อหมูแพงขึ้นแต่ก็ต้องมีใช้จ่ายหนี้สินด้วยนะฮะมันก็คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดแหละถามว่าถ้าเราสมมติเราไม่สามารถไปช่วยให้ราคาหมูลดลงได้แต่ถ้าเราช่วยให้ภาระค่าใช้จ่ายด้านอื่นอาจจะทอดยาวไปหรือว่าบรรเทาลงได้สุทธิแล้วมันก็คือเสมือนกันระดับหนึ่งผมก็เลยว่ามาตรการที่ธปท.ได้ทำไปในแง่ของมาตรการการเงินเรื่องหนี้สินทั้งการรวมหนี้การลดดอกเบี้ยหรือภาระหนี้การขยายวงเงินเป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่จะช่วยแบ่งเบาภาระในช่วงนี้ของประชาชนนะฮะ ดีที่สุดที่ธปท.จะทำได้มาให้ปัญหานี้เนี่ยมันบานปลายคือเรามองว่ามันมาจากปัจจัยชั่วคราวมันมีช็อคเข้ามาก็ลำบากจริงชั่วคราวแต่ถ้าระบบมันเกิดอะไรสักอย่างทำให้กลไกมันกลายเป็นว่าไอ้ช็อคที่มันควรจะมาแล้วไป มันฝังอ่ะมันขยายความสินค้าพอหมูแพงกลายเป็นอย่างอื่นแพงแล้วก็มีกลไกเรื่องค่าจ้างเพิ่มขึ้นจากที่เรียกว่าการขึ้นเฉพาะจุดมันกลายเป็นการขึ้น ในวงกว้างอันนี้คือความน่าเป็นห่วงมากที่สุดผมเลยเรียนว่าถ้าเป็นไปได้นะมองระยะปานกลางนิดนึงเราทราบว่าลำบากมันจะผ่านช่วงนี้ไปได้คือมีอดทนแล้วมันก็มีการเปลี่ยนพฤติกรรมจุดประสงค์หรือว่ากลไกหลักของราคาคือราคาขึ้นเพื่ออะไร เพื่อเป็นแรงจูงใจให้ระบบเศรษฐกิจปรับตัวสอดคล้องกับภาวะพื้นฐานที่เกิดขึ้นจริงมีปัจจัยพื้นฐานบางอย่างเปลี่ยนแปลงให้เราต้องปรับระบบนะต้องหาวิธีทดแทนมันง่ายในบางอย่างแล้วก็ใช้เวลาในบางเรื่องประหยัดบางเรื่องเปลี่ยนพฤติกรรมบ้างการสร้างการชนเพื่อกระแทกช็อคมันสำคัญไม่เพียงแต่ภาคประชาชนภาคธุรกิจแต่สำคัญสำหรับนโยบายด้วยนะฮะถ้ามองระยะปานกลางนิดนึงเหตุผลที่ธนาคารกลางรวมทั้งธปท.เองอาจจะปรับนโยบายการเงินขึ้นในอนาคตในระยะปานกลางนะฮะสร้างพื้นที่ของนโยบายในการที่จะลดอัตราดอกเบี้ยเวลาเกิดช็อค ตอนนี้ 0.5% นะถามว่าถ้าตอนนี้มีช็อคขึ้นมาอีกรอบนึงเนี่ยความสามารถในนโยบายการเงินที่จะช่วยรองรับเศรษฐกิจนี่มันจะค่อนข้างจำกัดก็เป็นสิ่งที่สำคัญโดยรวมนะเรื่องของการสร้างกันชนแรงกระแทก ผมว่ามันสนุกที่สุดแล้วก็ท้าทายที่สุดส่วนตัวชอบมากโจทย์ที่ไม่มีคำตอบถ้าโจทย์มาปลายเปิด คือผมพื้นเพจะเป็นมาจากงานวิจัยค่อนข้างเยอะเราก็จะต้องไปศึกษาวิจัยต้องไปคิดดูเรียนรู้อะไรใหม่ๆเลยว่าคือมันท้าทายจริงแล้วมันก็เหนื่อยแต่ว่ามันก็มีความสนุกของมันในระดับหนึ่งเพราะว่าคำตอบมันไม่ใช่ง่ายๆแล้วก็มันแตกต่างกันในแต่ละประเทศแต่ละบริบทคำตอบที่ถูกต้องผมว่ามันไม่มีหรอกฮะมันมีคำตอบที่ดีที่สุดที่เราคาดณเวลานั้นอันนี้ก็มาจากที่ผมมาจากพื้นเพวิจัยเหมือนกันนะถามว่าทำไมวิจัยมันไม่เคยหยุดเพราะว่า โลกมันไม่เคยหยุดที่จะเปลี่ยนงั้นคำตอบที่คิดว่ามันถูกมันไม่ถูกเสมอไปไม่มีคำตอบที่ถูกต้องหรอกฮะมันมีแต่เท่าที่ข้อมูลที่มีทั้งหมดคิดว่าอะไร น่าจะเป็นแนวทางเดินที่ได้ประโยชน์มากที่สุดภายใต้ ความจำกัดของความรู้ <laughs> และข้อมูลที่เรามี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ